Hey yo สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเทคนิคของการ work from home อ่ะเนื่องจากช่วงนี้นะครับเราหลายๆคนทราบกันว่ามันมีสถานการณ์ของโรคระบาดเนาะดังนั้นเนี่ยหลายๆบริษัทเขาก็เลยปรับตัวให้พนักงานเนี่ยสามารถทำงานที่บ้านได้นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาบอก ห้า tips ในการ work from home หรือว่าทำงานที่บ้านให้มีประสิทธิภาพอยู่นะครับโดยที่เราก็ยังไม่จำเป็นจะต้องออกไปพบเจอผู้คนนะครับอ่ะถ้าอย่างนั้นทำยังไงบ้าง เริ่มเลยครับ อย่างแรกเนาะการที่เรามาทำงาน work from home นะครับต้องแน่ใจว่าเรามีข้าวกิน เรามีสภาวะความเป็นอยู่ที่ดี ดังนั้นเนี่ยผมจะขอพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าแอปพลิเคชันที่เราต้องมีแล้วกันเนาะผมว่าแบ่งเป็น สาม อย่าง อย่างแรกก็คือเรื่องของอาหารก่อนนะครับเรื่องของ food delivery เนี่ยมันก็จะมีแอปพลิเคชันหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเจ้า Grab นะครับ Line Man ถูกไหมรวมถึง Food Panda หรือว่าจริงๆก็มีหลายแอปพลิเคชันนะครับที่แต่ละร้านอาหารนี่เขาก็มีให้เราสามารถเลือกแล้วก็สามารถสั่งโดยตรงได้เลย อย่างที่ สอง ก็คือเรื่องของช้อปปิ้งผมไม่ได้หมายถึงเรื่องของช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าหรือซื้อของกระจุกกระจิกเนาะแต่ผมหมายถึงการซื้อของเพื่อการอยู่อาศัยครับ ไม่ว่าจะเป็นทิชชู่ น้ำเปล่า หรือว่าสิ่งต่างๆ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกไปข้างนอก เพราะว่าชีวิตเราจะได้ง่ายขึ้นในการสั่งซื้อนะครับ มันก็จะมีแอปพลิเคชันจากห้างใหญ่ ๆ ที่เขาเอามาทำเป็นแอปพลิเคชัน แล้วเราก็สามารถที่จะสั่งแล้วก็ deliver ที่บ้านได้เลย ผมว่าข้อดีของสิ่งนี้ก็คือเราไม่จำเป็นต้องออกไปหิ้วของ สอง ก็คือเราสามารถเลือกได้อย่างง่ายดายไม่จำเป็นต้องออกไปเดิน สาม ก็คือเราสามารถลดการสัมผัสหรือว่าการเจอเจอเชื้อโรคข้างนอก หรือว่าผู้คนต่างๆได้นะครับ สุดท้ายของแอปพลิเคชันเนาะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเรื่องของ entertainment เพราะว่าเราใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าเราควรที่ต้องมีสื่อ entertainment ที่สามารถใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเนาะ ผมก็จะมองว่าไม่ว่าจะเป็น Netflix หรือว่า YouTube Premium Spotify แอปต่างๆเหล่านี้ครับเป็นแอปที่เวลานี้แหละที่ดีที่สุดในการ subscribe เนาะ เพราะว่าเราก็ใช้เวลาส่วนมากที่การอยู่ที่บ้าน ดังนั้นเนี่ยแอปพวกนี้ควรจะต้องมีติดไว้ครับ นั่นคืออย่างแรก อย่างที่สองนะครับก็คือการจัดโต๊ะทำงาน เพราะว่าเราต้องใช้เวลาส่วนมากอยู่บ้านแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องมีพื้นที่ที่รองรับการทำงานของเราให้พร้อม ผมมองว่าสิ่งที่สำคัญก็คือจะมีความ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องมีโต๊ะทำงานที่มีระเบียบเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ผมมองว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยหลักๆก็คือ หนึ่ง สะอาดเนาะสองคือสะดวก แล้วก็ สาม คือความ ergonomic เราก็อาจจะเริ่มในการ clean ทุกอย่างหรือหาโต๊ะตัวเก่าๆนะครับมา clean ออก อาจจะทำการวางมอนิเตอร์นะครับวางคีย์บอร์ด จัดเป็น station ให้มันเรียบร้อยเนาะเพื่อที่การทำงานของเราเนี่ยจะได้ effective มากขึ้น แล้วก็มีพื้นที่กว้างขวาง อีกอย่างนึงที่สำคัญมากคือเรื่องของ ergonomic นะครับเพราะว่าเราต้องแน่ใจว่าเราต้องนั่งในประสิทธิภาพในท่าที่ถูกต้องนะครับความสูงการปรับระดับต่างๆเนี่ยแน่ใจว่าเราสามารถนั่งท่านั้นได้เป็นระยะเวลายาวนานเนาะมันจะไม่เหมือนกันในการนั่งโซฟา อย่างที่ สาม ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปเนาะเพราะว่าพออยู่บ้านปุ๊บก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับที่เราจะสามารถทำทรีทเมนต์หรือว่าพักผ่อนจากภาวะฝุ่นละอองหรือหรือสิ่งต่างๆข้างนอกนะครับผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการทำทรีทเมนต์อยู่บ้านเนี่ยเราอาจจะสามารถนั่งทำงานไปด้วยมาสก์หน้าไปด้วย แต่งหน้าเบาๆ ผมไม่ต้องเซ็ตมาก ชีวิตก็จะสามารถผ่อนคลายได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ไม่แนะนำให้ตื่นขึ้นมาแล้วอยู่ในชุดนอนแล้วก็ทำงานในชุดนอนเลย เพราะว่า เราชีวิตก็จะไม่สามารถแยกได้เราก็จะไม่สามารถ active กับการทำงานตลอดทั้งวันได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับเราอาจจะใช้เวลาเบรกในระหว่างการทำงานเนี่ยห้าถึงสิบนาทีออกกำลังกายบ้างเพราะว่าใช้เวลาส่วนมากอยู่บ้านใช่ไหมดังนั้นเนี่ยก็อย่าลืมแบ่งเวลาสักประมาณทุกๆหนึ่งชั่วโมงอาจจะแบ่งสักสามนาทีออกกำลังกายนะครับวิดพื้นก็ได้ซิทอัพก็ได้หรือว่าอาจจะพักผ่อนสายตานะครับเดินไปเดินมาทำอย่างอื่นบ้างเพื่อจะได้ไม่นั่งนั่งนานเกินไปแล้วผ่อนคลายอิริยาบถแล้วก็ความตึงเครียดต่างๆได้เพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีการ work from home นะครับหลายๆคนเนี่ยมักจะเอ่อทำงานเยอะจนเกินไปเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเราควรจะต้องเริ่มทำงานเมื่อไหร่เลิกเมื่อไหร่หรือบางทีมันติดพันเนาะก็ทำยาวไปถึงดึกดื่นดังนั้นก็ต้องหาเวลาออกมาพักผ่อนออกกำลังกายบ้างลุกบ้างต่อมาอย่างที่สี่ครับผมมองว่ามันคือการ set up routine ให้ชัดเจนเนาะเพราะว่าถึง work from home ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องทำงานนะครับ work from home คือการทำงานปกตินั่นแหละแค่เปลี่ยน location นะครับดังนั้นในสิ่งที่ต้องทำคือหนึ่งแบ่งสรรปันส่วนเวลาให้ชัดเจนว่าเราจะทำงานกี่โมงทำถึงกี่โมงนะครับสองคือการแบ่งสรรที่ในการทำงานนะครับเราไม่ควรทำงานในห้องนอนเนาะไม่ควรทำงานบนโซฟาเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะมีความขี้เกียจเข้ามานะครับหรือว่ามันจะสามารถดึงความรู้สึกความพักผ่อนหรือความผ่อนคลายเวลาที่เราอยู่ห้องนั่งเล่นหรือห้องทำงานห้องนอนออกไปได้นะครับดังนั้นเราควรจะแบ่งแยกออกมาเป็นสัดเป็นส่วนเนาะมีโต๊ะโต๊ะหนึ่งสำหรับการทำงานทุกครั้งที่เรานั่งตัวนี้นั่งทำงานทุกครั้งที่นั่งโซฟาก็คือนั่งพักผ่อนไปจัดสรรให้ดีหรือว่าเรามีพื้นที่ในการเล่นกับลูกก็อาจจะแบ่งแยกไปอีกห้องหนึ่งพื้นที่ในการดูแลพ่อแม่ก็อีกห้องหนึ่งแบ่งทุกอย่างให้ชัดเจนครับชีวิตเราก็จะได้เป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นสุดท้ายผมว่าอันนี้สำคัญมากเพราะว่าพอเราทำงานใช่ไหมหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยรู้เนาะว่าเอ๊ะเราทำงานจริงหรือเปล่าเราก็จะไม่ได้ติดต่อติดต่อสื่อสารกับคนในทีมมากเท่าไหร่นะครับทำให้บางทีเนี่ยการทำงานก็อาจจะออกนอกลู่นอกทางหรือว่าผิดไปบ้าง ดังนั้นอันนี้สำคัญมากมันคือการ over communication เราพยายามที่จะสื่อสารกับคนในทีมบ่อยๆ พูดคุยกับเขาบ่อยๆ ว่าทำอะไรอยู่ รวมถึงเราสามารถรายงานกับ manager ของเรานะครับ หรือว่าหัวหน้าของเราได้เป็นระยะระยะเนาะว่าตอนนี้เราจะทำอะไรอยู่ week นี้เรามีแผนว่าจะทำอะไรบ้าง แล้วก็อัปเดตเป็น progress ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางอีเมล ผ่านทางแชท ผ่านทางโทรศัพท์ หรือผ่านทางอะไรก็ได้ พยายามสื่อสารกันให้มากๆครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเกิดภาวะที่เขาเรียกว่า information isolation ก็คือเราอยู่คนเดียวเนาะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายนอกอ่ะเป็นยังไงบ้างนะครับกับ ห้า เทคนิคที่มิกเอามาแชร์กันในเรื่องของการทำงานที่บ้านให้มีประสิทธิภาพเนาะอย่าลืมเอาไปทำกันละกันแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับอย่าลืมติดตามข่าวสารโลกภายนอกด้วยเนาะผมมองว่าจริงๆแล้วมันก็จะมีช่องทางที่สำคัญหรือว่าช่องทางที่ Official ที่เราสามารถติดตามได้ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ควบคุมโรคระบาดแล้วผมไม่แน่ใจเนาะผมขึ้นลิงก์ให้ตรงนี้ละกันหรือว่าองค์การอนามัยโลกนะครับ ดับเบิลยู เอช โอ เราจะได้รู้ด้วยว่าเหตุการณ์ข้างนอกเป็นยังไงบ้างไม่ใช่ว่าทุกคนกลับมาสู่เหตุการณ์ปกติหมดแล้วเรายังอยู่ที่บ้านอยู่ครับหรือว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นเราจะได้ติดตามความเคลื่อนไหวได้อย่าง ทันท่วงทีแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็ติดตามจากแหล่งข่าวสารที่เชื่อถือได้ละกันเนาะแล้วก็พยายามพักผ่อนอย่าเสพข่าวเยอะมา ผ่อนคลายตัวเองโดยการดูทีวีทำนู่นทำนี่หรือว่าดู YouTube บ้างก็ได้ถ้าเกิดว่าดูแล้วนะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ข้างล่างด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันคราวหน้าบ๊ายบายครับ